สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวปากกาลูกลื่น Pilot สายพกพา ที่มาพร้อมกับความหรูหราและฟังก์ชันที่ไม่เหมือนใคร เจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือ Pilot Timeline นั่นเองครับ แล้ววันนี้เนี่ยพิเศษมากๆ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็น line limited ที่ collab กับ Hello Kitty เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของ Hello Kitty นะครับสีที่เขาออกมาเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง สี ก็คือสี Sparkling Lame Blue กับ Sparkling Lame Black เวลาที่สีสะท้อนกับแสงเนี่ยมันก็จะมีความระยิบระยับแบบนี้นะครับสวยมากๆยิ่งบวกกับลาย Hello Kitty แล้วเนี่ยยิ่งสวยขึ้นไปอีก แล้วความพิเศษของรุ่น Timeline เนี่ยก็คือเขาจะมาพร้อมกับกล่องเก็บที่สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งพักปากการะหว่างใช้งาน ที่ตั้งโชว์ปากกาไว้บนโต๊ะ หรือที่เก็บปากกาเพื่อพกพาหรือว่ากันฝุ่น และปกป้องตัวปากกา เรียกได้ว่าครบจบเลยนะครับ และด้านในเนี่ยเขาก็จะมีคู่มือมาให้หนึ่งแผ่น พอเราเปิดออกมาหน้าแรกเนี่ยเราก็จะเจอกับ Pilot Timeline ทั้ง สี่ รุ่น ซึ่งชื่อรุ่นและวัสดุของแต่ละรุ่นเนี่ยจะมาจากคอนเซปต์ของคำว่า Timeline ก็คืออดีต ปัจจุบัน อนาคต แล้วก็อนันต์นั่นเองครับสำหรับตัว Hello Kitty เนี่ยใช้วัสดุเดียวกับรุ่น Present หรือว่าปัจจุบัน จะเป็นตัวด้ามที่ทำมาจากพลาสติก เอ บี เอส และตรงคลิปเป็นโลหะ ถ้าดูจากวัสดุแล้วรุ่นเนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มีน้ำหนักเบาที่สุด แต่น้ำหนักเนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างเยอะ พอเปิดมาอีกข้างหนึ่งเนี่ยด้านในก็จะเป็นคู่มือที่มีทั้งภาษาญี่ปุ่นและภาษาอังกฤษเลยดีมากๆ และจุดเด่นของ Pilot Timeline เลยก็คือกลไก Double Action ที่สามารถหมุนเก็บหัวได้ สอง ระดับ ช่วยป้องกันหัวปากกาไม่ให้ทิ่มเวลาที่เราเก็บ แถมยังทำให้มีรูปร่างที่กระทัดรัดขึ้น ตอนเก็บเข้าไปสุดเนี่ยจะมีความยาวอยู่แค่ สิบสองจุดห้า เซนติเมตรเท่านั้น ถือว่าค่อนข้างสั้นกว่าปากกาทั่วไปเลยนะครับ นอกจากนั้นหมึกที่เขาใส่มาเนี่ยยังเป็นหมึกที่ดีมากๆอีกด้วย เป็นหมึกปากกาลูกลื่นอาโคบอลสูตรน้ำมัน ที่มีคุณสมบัติเขียนลื่นหมึกเข้มคมชัดแห้งไวและกันน้ำ ซึ่งตัวที่เขาใส่มาให้เนี่ยมันจะเป็นสีดำขนาดหัว ศูนย์จุดห้า นะครับ และต้องบอกว่าไส้รุ่นนี้เนี่ยหาในไทยค่อนข้างยาก ถ้าใครที่อยากเปลี่ยนไส้เป็นสีน้ำเงินเนี่ย ผมก็แนะนำเป็นรุ่น บี อาร์ เอฟ เอ็น สิบ แทน จะเป็นตัวไส้พลาสติกที่มีขนาดเท่ากันและใส่ด้วยกันได้ แถมราคาเนี่ยยังถูกกว่าถึง ห้า เท่า ความรู้สึกในการเขียนเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่แตกต่างกัน เท่านี้เนี่ยเราก็สามารถใช้หมึกสีน้ำเงินได้แล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจ Pilot Timeline Hello Kitty ห้าสิบ Anniversary เนี่ย พิกัดเนี่ยก็อยู่ที่ตะกร้าในช่องผม และที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ ใครที่เป็นแฟนคลับ Hello Kitty เนี่ยต้องจัดสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ